โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาสุ่มกาชานะ ก็กาชานี้เลย อันนี้ก็เป็นเกม Ninja Legends นะครับ ก็คืออันนี้ผมเล่นนานมาก ก็นี่นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมอยากได้นะ ใครเทปมาเนี่ย คือถ้าถ้าได้พวกนี้ก็คือเกลือครับ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าได้สองตัวก็คือผมแจกเลย คือใจใหญ่อยู่ละ โอเค ไป คือ เฮ้ย เอามันมันกดออโต้ครับทุกคน ไปเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย คือมัน เดินช้าก่อน ช้าก่อน โทเค็นผมเหลือห้าสิบเจ็ดละ เฮ้ย มันจะได้จริงเหรอวะ ไปสักทีนึง โอ้ ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ฮะ มันไม่ใช่แล้ว มันใช่เหรอทุกคน เชื่อแล้วโทเค็นผมหมด <laughs> โทเค็นผมหมดแล้วทุกคน โอ้ my god แค่คือผมเก็บมาโคตรนาน แม่งหมดโคตรไว พระเจ้า เฮ้ย คือมัน มัน ผมจะไม่ได้จริงหรอ ไปไปเล่นกันกัน ไปหนึ่งที ช้าก่อน เฮ้ยทุกคนไม่ใช่แล้ว เกมมันเกลือเกิน จริง โอ้ ไม่ใช่แล้วครับทุกคน จริงผมบอกเลย ใช่ โอ๊ย อ้าว อุตส่าห์ว่าจะปิดคลิปละ ไอไอไอหมอนี่หมอมันอยากแบบว่าโดนเดี่ยว ได้ได้เล่น ว่าจะปิดคลิปละ ไอ้พวกนี้แม่งอยากโดนเดี่ยว จัดให้เนี่ยอยากโดนเดี่ยวเนี่ย มาทุกคน นี่ไงอยากโดนเดี่ยว นี่ไงดูก่อน นี่ไงอยากโดนเดี่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า แม่งสุ่มก็ไม่ได้ตัว เฮีย มาดิ มาดิ เป็นไม่ได้ไงวะ คือสุ่มขนาดนั้นไม่จะไม่ได้ตัวเลย เกมมันบั๊กเปล่าวะทุกคน เอ้ย ฮับ นี่อะแตก <laughs> โอเค ก็คงมีแค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจ๊งนะ อ่ะ ใครเทรดมาก็ อ่ะ เอาไว้ซะ ให้สองตัวแล้ว แม่งเจ๊งว่ะ อย่า คือแบบว่าคนในกลุ่มแม่งได้โคตรดีอะทุกคน คือแบบว่า ผมสุ่มไม่ได้ <laughs> ผมสุ่มไม่ได้เลย โอ้ เกมมันก็ใจร้ายใจดำเกิน โอเค สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปวิดีโอต่อไป